ศึกดวลเดือด พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ไทยดวลกับจีน คืนนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บอกเลยนะคะว่าอาจจะต้องเตรียมกาแฟไว้สักแก้ว2แก้วค่ะ เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเรามีแมตช์สำคัญที่เรียกได้ว่าเป็นนัดชี้ชะตา วัดกันของจริงเลยนะคะ วัดกันจะๆเลยนะคะว่าไผเป็นไผค่ะ ใช่แล้วค่ะ แอดกำลังพูดถึงศึกดวลเดือดของน้องๆทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะชุด U18 น้องๆเด็กสูงของไทยเราค่ะ ที่คืนนี้นะคะจะลงสนามเจอกับทีมชาติจีน โอ้โห แค่ได้ยินชื่อแล้วเนี่ย ก็บอกเลยว่าแค่ชื่อจีนเนี่ยก็รู้ได้เลยนะคะว่าแมตช์เนี่ยต้องมันมากแน่ๆค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผลงานของน้องๆในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพูดได้เลยนะคะว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆทีละ step step ค่ะ เริ่มจากชนะเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์แล้วก็นัดล่าสุดนะคะดวลกับฮ่องกงเรียกได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่ว่าถึงแม้ว่าน้องๆจะชนะมา 3 นัดรวดเนี่ย แต่ว่าจะอวยจะชมก็ไม่กล้าชมแบบเต็มที่นะคะ เพราะว่าก็จะมีบางเสียงนะคะที่เม้นเข้ามานะคะว่าอย่าอวยเยอะเกินไป อย่าชมเยอะเกินไปนะคะให้เจอของจริงอย่างจีนซะก่อน แล้วค่อยมาว่ากัน โอเคค่ะ วันนี้ล่ะทุกคนของจริงมาแล้วนะคะ โดยคืนนี้นะคะวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เวลา 23:00 น. 5 ทุ่มตรงคืนนี้ น้องๆเด็กสูงของไทยเรานะคะก็จะลงสนามพบกับทีมชาติจีน แอดบอกเลยนะคะว่าดึกหน่อยแต่ว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ใครไหวนะคะดูสดเป็นกำลังใจให้น้องๆกันค่ะ ส่วนใครที่ไม่ไหวจริงๆเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมีคลิปช็อตเด็ดให้ดูแน่นอนค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะก่อนเกมคืนนี้เนี่ยแอดอยากจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันเบาๆหน่อย คือเมื่อวานนี้แอดไปดูเกมที่จีนพบกับฟิลิปปินส์มาค่ะ พูดตรงๆเลยนะคะว่าเกมนั้นเนี่ยแอดดูแล้วแบบ จีนยังดูไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ คือฟิลิปปินส์เขาเป็นทีมที่คล่องตัวมาก เล่นเร็วตบเร็ว ส่วนจีนเนี่ยจะเล่นแบบแนวๆคือเน้นบอลสูง เน้นบล็อก เล่นแบบระบบโครงสร้างมากกว่า ไม่ได้เร็วหวือหวาเหมือนกับทางฟิลิปปินส์ แล้วแมตช์นั้นนะคะทางจีนเนี่ยก็ถูกทางด้านฟิลิปปินส์นั้นคุมเกมอยู่ตลอดเลย ถึงแม้ว่าทางจีนจะพยายามนะคะแต่ว่าก็ยังดูติดขัดอยู่พอสมควรเลยค่ะ ทั้งในเรื่องจังหวะการเซตบอลนะคะรวมทั้งจังหวะ defense บอล defense ของจีนเนี่ยยังไม่แบบทำงานสักเท่าไหร่ ยังไม่เหนียวสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนลูกเสิร์ฟของจีนนะคะก็จะเป็นการเสิร์ฟแบบธรรมดาธรรมดานะคะไม่ได้แบบแรงทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็รับลูกเสิร์ฟของจีนได้แบบสบายๆเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนจุดแข็งของจีนนะคะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าทีมจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดไหนนะคะคือตัวสูงกันทั้งนั้นเลย แน่นอนนะคะว่าจุดแข็งของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการบล็อกค่ะ เรื่องบล็อกเนี่ย คือบล็อกแน่นมาก แล้วนี่ก็คือจุดแข็งของจีนในทุกชุดเลย แต่ว่าน้องๆเด็กไทยของเราชุดนี้เนี่ยก็ใช่ย่อยนะคะ บล็อกดีเหมือนกันบล็อกแน่นเหมือนกัน เพราะว่าไทยชุดนี้เนี่ยก็เป็นชุดเด็กสูงของไทยเราเหมือนกันค่ะ เรียกได้ว่าคราวนี้เนี่ยไม่ได้เสียเปรียบในเรื่องของส่วนสูงแล้วนะคะ ในส่วนของแมตช์ระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนเนี่ยเป็นทางด้านฟิลิปปินส์นะคะที่เอาชนะไปได้3-0 เซตเลย ด้วยสกอร์ 25-20 25-18 และ 25-20 ค่ะ คือก็เรียกได้ว่าชนะขาดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยคืนนี้แอดมองว่าน้องๆของไทยเราเนี่ยมีลุ้นค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าการแข่งแต่ละวันเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะ มันก็จะมีทั้งวันที่จีนเล่นดี top form แล้วก็วันที่จีนเล่นไม่ดี ในขณะที่น้องๆไทยเราเนี่ยก็จะมีทั้งวันที่เล่นดี แล้วก็วันที่เล่นไม่ดีเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของเกมกีฬาเนาะ แต่ว่าจากฟอร์มล่าสุดของน้องๆไทยเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆค่ะ อย่างในเกมล่าสุดที่เจอกับทางด้านฮ่องกงเนี่ยโอ้โหทีมเวิร์กเริ่มเห็นชัดขึ้นมาก ทุกคนเริ่มเข้าใจกันดีขึ้น บล็อกไทยเมื่อคืนนี้ก็ทำงานได้ดีมากๆเลย ในส่วนของเรื่องของการโจมตี หัวเสาซ้ายขวานะคะก็โหดขึ้นเยอะเลย อย่างน้องไอซ์เนี่ยก็ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ สไตล์การตบคือแบบใส่ทั้งตัว คือไม่ได้แค่ตบเฉยๆนะคะ แต่ว่าเหมือนเทแรงทั้งหมดเนี่ยลงไปที่ลูกบอลเลยค่ะ หนักจริงอะไรจริงค่ะคนนี้ ส่วนน้องแคบหมูนะคะเวอร์ชั่นพร้อมเพรียวเนี่ยคล่องตัวขึ้นเยอะมากๆค่ะ และการโจมตีเนี่ยก็ตีได้เฉียบขาดขึ้นนะคะ เมื่อคืนนี้น้องแคบหมูทำคะแนนรัวๆเลยค่ะ ส่วนน้องซันวานะคะคนนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นปืนใหญ่ประจำทีมเลยค่ะ ขึ้นทีเตรียมนับสกอร์รอไว้ได้เลย ลูกตบเนี่ยหนักมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่ทำคะแนนหลักๆให้กับไทยค่ะ ในส่วนของบอลเร็วทั้งสองคนของไทยนะคะอย่างน้องเปียโนเนี่ยคนนี้ก็เรียกได้ว่าเครื่องจักรทำแต้มเลย ทั้งบอลเร็วบอลไหลหลัง หรือแม้แต่จังหวะจกบอลเอาตัวรอดเนี่ยก็สวยทุกลูกเลย คือเล่นเหมือนคนมีเรดาร์ในตัว เห็นช่องตรงไหนคือโป้งเลย ในส่วนของน้องซาสีนะคะเมื่อคืนนี้ก็โหดมากเหมือนกันนะตบทีเนี่ยเสียงดังสนั่นเหมือนกันนะคะบางลูกเนี่ยบอกเลยนะคะว่านี่โกรธลูกบอลหรือเปล่าคะเนี่ยตบโหดมาก <laughs> โหดจริงอะไรจริงค่ะขานี้ ส่วนสองสาวเซตเตอร์ของเรานะคะน้องผักกาดกับน้องก้อนกนกเนี่ยเมื่อคืนนี้เล่นได้ดีมากเลยนะคะจ่ายบอลได้หลากหลายขึ้นเยอะเลยแล้วก็จ่ายแม่นมากเรียกได้ว่าไม่ว่าบอลแรกจะมาแบบไหนเนี่ยก็เข้าได้หมดเลยผิดพลาดน้อยมากๆค่ะรวมๆแล้วเป๊ะมากๆเลย และอีกคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะคนนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือลิเบโรค่ะน้องแตงโมศศิการดาเมื่อก่อนเนี่ยเล่นตำแหน่งหัวเสานะคะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นลิเบโรแล้วค่ะบอกเลยนะคะว่าเล่นหัวเสาก็เล่นดีแล้วพอเปลี่ยนมาเล่นลิเบโรเนี่ยก็เล่นดีเหนียวใช้ย่อยเลยค่ะขุดลูกตบสวยๆเนี่ยหลายแต้มเลยแต่ถึงแม้ว่าจะเจอลูกตบหนักขนาดไหนแต่ว่าแตงโมก็ไม่แตกนะคะทุกคน <laughs> หยอกๆค่ะสงสัยจะเป็นแตงโมเหล็กเนาะ <laughs> อ่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย แอดมองว่าภาพรวมของทีมไทยเราตอนนี้คือเริ่มจะลงตัวเริ่มจะเข้าขากันมากขึ้นทีมเวิร์กดีขึ้นการสื่อสารในทีมดีขึ้นแล้วแต่ละคนเนี่ยดูมั่นใจขึ้นด้วยดังนั้นนะคะแมตช์คืนนี้กับจีนอย่าเพิ่งกลัวค่ะได้ยินชื่อจีนเนี่ยอย่าเพิ่งกลัวนะคะจีนอาจจะชื่อใหญ่แต่ว่าไทยเราก็ไม่ได้เล็กอีกต่อไปค่ะ ในส่วนสำหรับช่องทางการรับชมคืนนี้นะคะสามารถรับชมได้ที่ YouTube ช่อง Asian Youth Game เลยค่ะแข่งเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะคะใครสะดวกดูสดก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครทำงานเช้าหรือว่ากลัวง่วงเนี่ยแอดเข้าใจเลยค่ะเดี๋ยวรอชมช็อตเด็ดช็อตสวยๆไฮไลท์มันๆจากช่องแอดได้เลยกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้ได้เลยนะคะก่อนจากกันคลิปนี้แอดขอกำลังใจให้น้องๆกันหน่อยค่ะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องๆสู้ศึกกับจีนคืนนี้หน่อย แล้วมาพูดคุยกันหน่อยนะคะว่าทุกคนคิดว่าแมตช์นี้เนี่ยใครจะชนะแล้วจะจบที่สกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ